สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุโขสุขคนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิมารีวิวนะครับพี่น้องรีวิว power amp พร้อมขายได้พี่น้อง รีวิว power amp tada Pro 4.5 นะครับเนาะ ครับตัวนี้จะ เป็น power amp แบรนด์ tada นะครับเนาะตัวนี้สร้างมือแรกพี่น้อง มือแรกเลยมือแรกแกะกล่องนะครับ มือแรกแกะกล่องเลยนะครับเพิ่งส่งมาครับ tada นะครับ ครับ ของมือแรกครับ มือแรกนี่จะอยู่ประมาณ7,900มือนี้ก็สิมาขายอยู่5,500แล้วพี่น้องเนาะ ตัวนี้จะเป็นวงจรคาดดีนะพี่น้อง หนักๆนะพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นหม้อแปลงเทอร์ลอย ใส่ในเป็นวงจรคาดดีคาปลาซี่รูปบักไงพี่น้องอ่ะ มาพูดความทำเพลง มาฟังเสียงกัน ข้างซ้ายทั้งนี้จะเป็นครับเสียงกลาง2x1ดอกค่านี่400วัตต์เนาะแหลมคอม434ทั้งขวานี่สิครับเบส15 2ดอกพี่น้องตู้เทอร์โบ ฟังกันว่าเสียงสิเป็นยังไง อ่ะฟังครับพี่น้อง อ่ะโอเคสัญญาณมาแล้ว นี่สิเอา เสียงกลางขึ้นเนาะ สัญญาณเข้าแล้วครับ เสียงดีพี่น้อง ใสๆหนาๆเลยพี่น้อง ครับกลางได้ครับเบส15ครั้งละ2นี่ก็ยังไหวเลยพี่น้อง ใส วันนี้เจ้าเบียดขึ้นพี่น้อง แน่นแน่นครับแน่นโคตรแน่นเลยพี่น้องเอ้ย ดังดี เดี๋ยวจะไปหน้าตู้ได้พี่น้องวันนี้ ตอนนี้อยู่หลังตู้ ตัวเล็กพริกขี้หนูพี่น้องแบรนด์ tada Pro 4.5 พี่น้อง เสียงกลางใสๆเบสแน่นๆเลยพี่น้องเบส15ดอกค่านี่800วัตต์นะพี่น้องเนาะอยู่นี่ตู้เทอร์โบ15นิ้ว อีกข้างหนึ่งจะเป็นดอก12ค่านี่ดอก400วัตต์2x1พี่น้องตอนนี้ขับอยู่ ตอนนี้ก็อยู่ระยะประมาณ30เมตร โอ้ดังดีพี่น้องดังดีตัวนี้ผู้ใดได้ไปบ่ผิดหวัง สินค้าทอมือแรกเลยพี่น้องเพิ่งแกะกล่องเลยพี่น้อง ราคา5,500พี่น้อง สนใจ สอบถามได้ทั้งใต้โพสต์หรือแชท หรือโทร 087-235-3661 พี่น้อง เดี๋ยวไปฟังไกลๆกัน นี่พี่น้อง ขนาดดังบักแฮงไฟยังบ่คลิปเลย โอเค เป็นยังไงพี่น้อง สนใจสอบถามได้นะครับเด้อ สอบถามใต้โพสต์หรือแชทได้พี่น้อง หรือโทร 087-235-3661 พี่น้อง ตัวนี้สินค้าเหมือนใหม่เลยพี่น้อง นี่กล่องนี่ เอาแค่นี้แหละคลิปมันจะยาวเกินไป สวัสดีครับ